สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมา ตัดตัว Philodendron royal queen นะครับ จะเพิ่มจำนวนเขาเนาะ นะครับ ก็น่าจะได้2กระถางเนาะหรือไม่ก็ได้1กระถางนี่แหละนี่มีรากตรงนี้ ที่แน่ๆคือตรงนี้ชำได้แล้วนะครับ ที่แน่คือตรงนี้เนาะชำได้แล้ว ไม่รู้ว่าข้างล่างจะตัดได้อีกไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู ว่าอย่างไร ผมจะ ออกจากกระถางก่อนจะได้เปลี่ยนดินให้เขาด้วยเนาะ เปลี่ยนกระถางให้เขา ด้วย อ่าฮะ จะได้อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะตัดได้อยู่2เนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ขอใช้สมาธินิดนึง นี่ โอเค นี่ครับ ได้อยู่ อันนี้ผมจะเปลี่ยนกระถางให้เขา เป็นกระถางใหญ่ขึ้น ตัดอีกสิ ใช้คัตเตอร์ดีกว่า ก็จะเดี๋ยวใช้คัตเตอร์ตัดเนาะ ก็กลัวโดนลากจัง ได้2ต้น ได้2กระถางอยู่นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูก อันนี้เลือดไหล เลือดต้นไม้ไหล เช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็ใช้ปูนแดง ทา ผมก็จะใช้ปูนแดงทารอยแผลเขาเนาะ ซักเสร็จก็ทิ้งไว้ให้แห้งครับสักประมาณ5นาที ระหว่างนี้เรา หลังจากแห้งแล้วก็ลงกระถางนะครับ ผมจะใช้ดินปลูกที่ ผสมไว้แล้ว ส่วนผสมก็อะไรก็ได้นะครับ ให้มันโปร่งๆเข้าไว้ หลักๆคือ กาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะครับ แล้วรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำเหมือนกัน ผมใส่เพอร์ไลท์แล้วก็ดินไปครับ เอาลงกระถางเลย เสร็จไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อยครับ ได้2กระถาง ผมจะเอาไปอบไว้สัก5วัน เพราะว่า รากเขาช้ำ ตัวนี้มีถึงมีรากแต่ว่ารากเขาก็ ขาดมีอะไรไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะคายน้ำเยอะ ใบเขาจะเหี่ยว ทรงจะเสียเนาะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นยอด มีรากอากาศอยู่นิดนึงนะครับ เอาไปอบสัก 4-5 วัน แล้วค่อยออกมาไว้ข้างนอก ให้เขาทรงตัวได้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะครับ ถ้าสนใจคลิปประมาณนี้เนาะ ไปแล้ว